อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะมือที่มองไม่เห็น
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด โดยเฉพาะเกิดแล้วให้เห็น จากที่ยังไม่เกิดเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นเกิดแล้วเดี๋ยวนี้ คืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เมื่อเกิดก็ทราบว่ามีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ แม้ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความมั่นคงในเรื่องธรรมะและเรื่องของเหตุและผลนะคะ คือกรรมซึ่งเป็นเหตุและวิบากซึ่งเป็นผลของกรรม จะเดือดร้อนไหมคะระยะนั้นท่านผู้ที่ได้เล่าให้ฟังนะคะ ก็มีเหตุการณ์หลายเรื่องที่เกิดกับท่านนะคะ ล้วนแต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดทั้งนั้นค่ะ แต่ท่านก็ผ่านพ้นมาได้ แม้แต่โรคภัยซึ่งเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เพราะการรับประทานยาผิด นี่ก็แสดงเห็นนะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะท่านผู้นั้นที่เข้าใจพระธรรม ก็มีความมั่นคง เมื่อถึงกาละที่อกุศลกรรมจะให้ผลมือที่มองไม่เห็นทำได้ทุกอย่าง ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดตามเหตุ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะขึ้น เมื่อรู้เรื่องเหตุและผล ก็จะค่อยๆคคลายการยึดมั่นว่าเป็นเรา เพราะว่าความจริงแล้วก็ไม่มีเราเลย ไม่ว่าจะเป็นขณะไหนทั้งสิ้น เห็นก็เป็นเห็นเกิดแล้วดับไป ได้ยินก็เป็นได้ยินเกิดแล้วดับไป คิดก็เป็นคิดเกิดแล้วก็ดับไปสุขก็เป็นสุขเกิดแล้วก็ดับไป หายไปในหมดค่ะ ไม่เหลือเลย ก็เป็นแต่เพียงสิ่งที่เป็นธาตุเป็นธรรมะซึ่งมีจริงๆ เพราะมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป